ตะวันย่อแสงอ่อนแรงลงแล้ว เสียงลมเบาแผ่วแว่วมาแต่ไกล เสียงคลื่นซัดฝั่งแว่วดังเสียงใคร จำจากบ้านไปแล้วชาวประมง สุดสิ้นเสียงสั่งและฟังลับหาย วันพายุร้ายแรงลมปรวนแปร ทะเลนี่เปรียบเหมือนดังเป็นแม่ และน้ำจดฟ้าลาตรีสีเงิน ช่วยกันลากอวนล้อมหมู่ปลา มามาเพื่อนข้าร่วมแรงร่วมใจ เหน็ดเหนื่อยเพียงไหนเหนื่อยกายพอทน ลูกเมียมองมนสู้ทนเฝ้าคอย น้ำค้างหนาวเย็นเห็นดาวเดือนคลอย ชีวิตเลื่อนลอยเนาะชาวประมง ลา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  ลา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  เฮ้ ช่วยกันลากอวนล้อมหมู่ปลา มามาเพื่อนข้าร่วมแรงร่วมใจ เหน็ดเหนื่อยเพียงไหนเหนื่อยกายพอทน ลูกเมียมองมนสู้ทนเฝ้าคอย น้ำค้างหนาวเย็นเห็นดาวเดือนคลอย ชีวิตเลื่อนลอยเนาะชาวประ มง ชีวิตเลื่อนลอยเนาะชาวประมง ชีวิตเลื่อนลอย เนาะชาว ประมง เข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการครับคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์ครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมแล้วนะครับแล้วก็เพลงที่จบลงไปคือเพลงที่ผมบอกไว้แล้วครับว่ามีคนขอไว้ก็เลยมาร้องให้ฟังแต่ว่า ต้องเป็นคุณอารีร้องนะครับโดยเพลงนี้โดยตัวต้นฉบับนะครับวันนี้ผมมาร้องก็อาจจะ อาจจะไม่เพราะเท่ากับคุณอารีนะครับแต่ฟังเถอะครับเพราะว่าผมตั้งใจที่จะร้องให้ฟังนะครับ สำหรับรายการเรานะครับช่วงที่สามแน่นอนครับจะต้องคุยกันเรื่องของสุขภาพในเรื่องของศาสนามีเวลาละหมาดมีอะไรด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ จะต้องแนะนำสินค้าของพวกเราครับแฮมเมอร์นั้นเสื้อรุ่นนี้นะครับมันก็คงจะไม่ค่อยได้มีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้จริงที่เป็นคอปกแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อกันไปตามหมายเลขโทรศัพท์นะครับหรือว่าจะไปสั่งกันที่ Hammer Shop ก็ได้นะครับ Hammer Shop ตั้งอยู่ที่เพชรบุรีซอยเจ็ดครับเป็นช็อปและร้านอาหารนะครับเพชรบุรีซอยเจ็ดนะครับซอยสุเหร่าพญาไทครับเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรประมาณนี้นะครับอยู่ตรงข้ามกับพญาไทแมนชั่นเลยครับที่ให้ดีที่สุดก็คืออย่านำรถไปเลยนะครับมันจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาที่จอดลำบากเพราะว่าซอยมันแคบนะครับ หรือว่าจะติดต่อกับพวกเราในทุกๆทางครับรวมไปถึงสบู่ อาร์ เอส สบู่โสมนั่นก็มีจำหน่ายที่นั่นด้วยนะครับ แผ่นเพลงซีดีของเรามีอยู่ครบครันเลยนะครับเพราะฉะนั้น ให้ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็สินค้าของ Hammer ด้วยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เรามีซีดีชุดรักหน้าเมืองไทยเนี่ยนะครับเป็นซีดีนะครับที่แสดงสดสามารถที่จะไปจับจ่ายแล้วก็ซื้อเป็นเจ้าของกันได้นะครับสำหรับในอัลบั้มใหม่ของ Hammer นั้นก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเรากำลังผลิตกันอยู่แล้วก็เร็วๆนี้จะได้เห็นโฉมกันอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับเข้ามาในช่วงที่สามนี่นะครับก็แน่นอนครับเริ่มต้นมาเราก็จะต้องคุยกันเรื่องของสุขภาพพลานามัยซึ่งสุขภาพพลานามัยของคนในโลกก็กำลังแย่ลงครับเพราะว่าเราเจอกับมลภาวะที่กำลังสูญเสียมากโดยเฉพาะข้าวไทยเนี่ยนะครับใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับรัฐบาลจะออกมาพูด นายกจะไปออกไปกินข้าวของใครทำให้คนนั้นขายดีอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เอาความเป็นจริงครับเวลาเราไปกินข้าวกันทุกวันนี้ผมถามพี่น้องทุกๆคนเลยครับเวลากินรสชาติเปลี่ยนไปไหม ข้าวความนิ่มความอ่อนความสวยความที่เราจะหุงได้มันเปลี่ยนไปไหม แล้วก็ อย่ามาบอกเลยครับว่ามันไม่มีพิษมันไม่มีภัยมันไม่มีอะไรเนี่ยผมไม่เชื่อครับผมคนหนึ่งที่ไม่เชื่อ พวกที่ ขนาดว่าโกงกันอย่างนี้ดีกว่าเรียกว่าขี้โกงประเทศได้แล้วทำไมจะแค่ที่จะหลอกลวงประชาชนกันไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องของสารเคมีอะไรเนี่ยก็ อย่าให้มันมากนักเลยครับ ต้องยอมรับนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดรัฐบาลออกมายอมรับซะว่าข้าวเนี่ยมันเสียแล้วล่ะที่ที่เหลือเนี่ยเราคงแย่แล้วแล้วก็ข้าวใหม่มาทำให้มันดีๆมันก็จะดีครับแล้วก็ข้าวอย่างที่บอกแล้วครับว่าทุกวันนี้ข้าวที่เป็นข้าวระดับเกรดดีของเมืองไทยที่ใช้นำดำกันข้าวนาปีมันแทบจะไม่มีคนทำทำก็ไม่สนใจกันแล้วคิดแต่ว่าจะเอาเงินเร็วๆทำให้ได้เพราะฉะนั้นคุณภาพของเราเลยแย่ลงแล้วตลาดของเราก็เลยแย่ลงแล้วรัฐบาลที่ทำหน้าที่ขายแบบไม่เป็นอีกก็ยิ่งไปกันใหญ่แล้วเจอโกงกินด้วยก็ยิ่งแย่ลงไปซ้ำสามซ้ำสองซ้ำสามเลยนะครับเพราะฉะนั้น สุขภาพพลานามัยของคนในชาติเราจะดีได้อย่างไรเมื่อรัฐบาลเองยัง เอาแต่ของไม่ดีมาให้พวกเรารับประทานกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ส่งเสริมในสิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นผมก็ยังเรียกร้องสัปดาห์ที่แล้วก็เรียกร้องแล้ววันนี้สัปดาห์นี้ก็ยังเรียกร้องอีกว่าอยากให้คนไทยทุกๆคนครับ หันมาปลูกผักกินกันเองครับหันมาปลูกพืช พืชผักสวนครัวครับปลูกง่ายครับแล้วก็พยายามอย่าใช้ ไม่ต้องไปเติมปุ๋ยเคมีไม่ต้องไปใส่สารเคมีอะไรครับปล่อยมันไปตามธรรมชาติครับแล้วก็มีที่เล็กๆก็สามารถทำกันได้แล้วนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมว่าประเทศไทยแล้วก็ทุกๆประเทศในโลกเนี่ยจะเหลือแผ่นดินที่ให้ทำเกษตรเนี่ยมันน้อยลงอะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามที่จะหา ต้องมีในอนาคตผมว่ามันจะมีดินมีอะไรที่สามารถที่จะปลูกกันได้ในในในอาคารในอะไรเนี่ยมากขึ้นนะครับซึ่งผมก็พยายามไปสืบเสาะแสวงหามาครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆแล้วจะมาบอกกันนะครับ แต่สำหรับในเรื่องของการที่เราจะดูแลสุขภาพนั้นดีที่สุดเลยครับก็คือเราจะต้องพักผ่อนให้ดีนะครับแล้วก็กินอาหารให้มันครบจริงๆนะครับให้มันครบนี่ไม่จำเป็นต้องกินให้ครบอะไรมากมายแล้วครับเพียงแต่ว่าให้มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับพืชผักผลไม้อะไรเงี้ยกินกันเข้าไปครับเพราะเมืองไทยมันไม่ใช่หายากเพราะฉะนั้นเลยอยากจะสนับสนุนให้พี่น้องคนไทยกินกันเยอะๆครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะเราไปรับประทานยาที่เป็นสารเคมีมากๆแล้วก็หันมารับประทานยาสมุนไพรศึกษาครับมีหนังสือมีอะไรเยอะแยะแล้วก็ของ เอ เอส ที วี เองเนี่ยนะครับก็มีหนังสือหลากหลายมากในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง กินดื่มน้ำด่างล้างพิษตับอย่างไรอะไรแล้วแต่มันมีอะไรมากมายผมอยากให้ทุกคนมาสนใจในเรื่องของการดูแลตนเองภายใต้หลักทั่วๆไปแบบธรรมชาตินะครับแล้วมันจะดีมากแล้วก็จะทำให้ทุกคนนั้นมีพลานามัยที่แข็งแรงครับ แต่อย่าไปโดนฝนแล้วก็โดนแดดที่จัดๆในยามนี้นะครับมันเป็นหวัดได้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของสุขภาพและพลานามัยครับแล้วก็ออกกำลังกันคนละนิดคนละหน่อยด้วยนะครับอย่าลืมนะครับยิ่งอายุมากแล้วก็ออกกำลังสักนิดเดินกันสักหน่อยยกของสักนิดอะไรก็ได้นะครับออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆคิดว่ามันจะมีประโยชน์นะครับผมเชื่ออย่างนั้นเลยครับว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือคนแก่คนชราสามารถทำออกกำลังกายกันได้แต่ให้ดูให้พอเพียงเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันนะครับไปชมเวลาละหมาดกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ครับ
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้าน
ก็ไปชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นมุสลิมนะครับก็เวลามักริบก็คือเวลาที่เรา ละศีลอดนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาซูรูกที่เราเขียนไว้ทุกๆสัปดาห์เนี่ยนะครับซูรูกนั้นหมายถึงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นที่ขอบฟ้าครับแล้วก็ใน ในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับมุสลิมเองเขาจะมีการละหมาดนอกจากห้าเวลาแล้วเนี่ยนะครับในยามค่ำคืนพอหลังจากที่เขารับประทานอาหารละศีลอดกันเรียบร้อยแล้วละหมาดกันที่บ้านเรียบร้อยครบแล้วเขาก็จะไปที่สุเหร่าครับแต่ที่สุเหร่าเพื่อจะไปไปมัสยิดเนี่ยนะครับไปรวมกันเพื่อจะละหมาดตะเราะเวียห์ครับแล้วก็ ละหมาดกันถึงยี่สิบรอกอาตเลยนะครับแต่ว่าเขาก็จะทำกันทุกๆสุเหร่าเลยครับถ้าในเดือนรอมฎอนถ้าเกิดเราผ่านไปในตอนกลางคืนแล้วก็ เห็นสุเหร่าตรงไหนบริเวณสุเหร่าเราจะเห็นมีแสงมีเสียงแล้วเราก็จะเห็นกิจกรรมต่างๆกลางคืนยัง มีการกิจกรรมกันอยู่ตลอดทั้งคืนเลยนะครับนี่ก็เป็นในเดือนรอมฎอนแล้วก็ปลายๆแล้วครับมันก็ท้ายแล้วเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับเหลือประมาณ สามสี่ วันเนี่ยมันจะจะเป็นวันที่เราจะต้องออกบวชกันแล้วนะครับแล้วก็เป็นวันตรุษอีดินฟิตรีเป็นวันยิ่งใหญ่ของพวกเราอีกหนึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องมุสลิมนั้น ทำหน้าที่ครับอีกนิดเดียวครับแล้วก็ผู้ที่ ถือศีลอดไว้แล้วและขาดบ้างอะไรบ้างก็ยังมีเวลาอีกครับหลังจากนั้นก็จะมีการบวชหกก็คืออีกหกวันเพื่อจะมาชดใช้นะครับกับสิ่งที่ขาดหายไปนะครับแต่สำหรับหลายๆคนที่ไม่ได้ถือศีลอดหรือว่าร่างกายไม่พร้อมจริงๆแล้วก็ สามารถที่จะนำอาหารนะครับบริจาคอาหารในการละศีลอดในแต่ละวันเนี่ยก็ถือว่าคุณได้ทำผลบุญนั้นร่วมกับ ผู้ที่ถือศีลอดแล้วแล้วก็คุณทำหน้าที่ของคุณได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญในทุกๆศาสนาครับผมอยากให้คนเราทุกๆคนนั้นมีศาสนาอยู่ในใจและปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆอย่าเชื่ออะไรอย่างงมงายครับแล้วจงมั่นคงต่อศาสดาของท่านมั่นจนต่อมั่นคงต่อศาสนาของท่านแล้วทำสิ่งดีๆ ไม่มีศาสนาไหน ศาสนาไหนศาสนาใดเลยครับสอนให้คนทำในสิ่งเร็วๆมิแต่สั่งทำในสิ่งดีๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในครรลองของศาสนาจะต้องอยู่ในสิ่งดีๆและจะต้อง ประประสบกับสิ่งดีๆตลอดไปเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของ พี่น้องมุสลิมนะครับหลังจากเวลาละหมาดมาแล้วเพราะว่าเราจะต้องมีเวลาละหมาดกันทุกๆวันวันละห้าเวลาอยู่แล้วนะครับ ช่วงท้ายของรายการวันนี้นะครับเราก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าว่าอยากจะเห็นทุกๆคนครับวันนี้ผมจะย้ำอีกครั้งว่าเป็นเดือนแม่ เมื่อเป็นเดือนของแม่เนี่ยทุกๆคนก็ควรจะรำลึกถึงแม่ ทั้งเดือนเลยครับแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆช่วยกันครับกิจกรรมเช่นกิจกรรมช่วยกันเก็บกวาดขยะกิจกรรมอย่าทิ้งขยะเก็บขยะเนี่ยนะครับแล้วก็กิจกรรมที่จะไปช่วยเด็กกำพร้าบ้างอะไรบ้างอะไรแล้วแต่ที่คุณจะทำนะครับผมรู้สึกว่าอะไรที่เป็นกิจกรรมดีๆ ให้กับ ให้กับแม่ของทุกๆคนเลยครับ ทำสิ่งดีเพื่อแม่ของพวกเราทุกๆคนแล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆกลับคืนมาแล้วทุกๆคนก็จะได้สิ่งดีๆกลับสู่ พี่น้องทุกๆคนด้วยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พ่อแม่พี่น้องพันธมิตรค่อนข้างเครียดนะครับวันนี้ ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีความสุขคลายเครียดครับพักผ่อนให้เต็มที่ มีอะไรพูดจากันครับค่อยๆเปิดใจให้กันค่อยๆพูดจาซึ่งกันและกัน ทำความสุขให้ได้แล้วก็จะได้มีพลังนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดถ้าคนเครียดเนี่ยเครียดแล้วมันจะมีแต่อารมณ์ไงมันจะใช้แต่อารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนแยกแยะให้ถูกทำในสิ่งที่ดีและทำไปนะครับและสำหรับพี่น้องที่เป็นพันธมิตรทุกๆคนยังรักยังห่วงกันเสมอครับสำหรับพี่สนธินะครับทุกคนห่วงพี่สนธิกันมากผมเข้าใจแล้วก็พี่เขายอมเสียสละมาถึงทุกวันนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแลกแล้วครับเพราะผมผมเชื่อว่าทุกๆคนก็จะต้องพร้อมที่จะเสียสละเหมือนเหมือนกันนะครับในเมื่อเรารู้สึกว่าเราทำหน้าที่แล้วให้แผ่นดินแล้วเนี่ย ถึงแม้เราตายไปครับก็ไม่เสียดายหรอกครับเราผมเชื่อว่าเราก็ขึ้นไปอยู่กับพระเจ้าอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจงทำสิ่งดีๆแล้ววันนี้แค่เริ่มต้นก่อนครับก่อนจะนอนในค่ำคืนนี้ คิดในสิ่งดีพอเช้าเรามาเราคิดดีก่อนเราก็จะทำในสิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆเหล่านั้นมันจะสะท้อนไปให้กับทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าได้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เวลาก็มาถึงท้ายจริงๆแล้วครับแล้วก็ผมอนุชาประธานมานั่งทำหน้าที่อยู่ตรงนี้คนเดียวก็ต้องขออภัยนะครับที่เราไม่ได้มาทั้งสองคนแล้วก็ พอพ้นจากเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับรับปากว่าเราจะมากันแล้วก็ผมน่าจะพาพี่น้อง สามสี่ คนมาเลยนะครับแล้วก็ มาเล่นดนตรีสดๆกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มันมีความสุขกันนะครับวันนี้ผมจะล่ำลากันไปด้วยเพลง เพลงนี้ก็คือไร้รักไร้ผลครับเพราะอย่างที่บอกแล้วครับว่าทุกคน จะอยู่เฉยๆเหรอจะอยู่เฉยๆได้อย่างไงจะเห็นให้คนอื่นและจะปล่อยให้ใครเข้ามาทำอะไรต่อบ้านเมืองได้อย่างไรและถ้าเกิดว่า คุณคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเราและถ้าเกิดว่าบ้านเมืองนี้มันอยู่ไม่ได้มันแย่แล้วและคุณจะมีความสุขอยู่ได้อย่างไรนะครับลองมาฟังเพลงนี้ครับไร้รักไร้ผลผลครับ
เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง หวนคำหนึ่ง ถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียที่ที่เกิดมา ในหมู่ประชา ชาวไทย